กระเหาะนะ หนึ่งตัว จัดไป
มันคอยนี่
โอ้ยฟานต้น นกทุกคนเลย เอา กลับทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคน ที่ติดตามการรับชมไม่ว่าจะอยู่ภายในหรือต่างประเทศ มาทองกันทักทายสบายดี วันนี้ยังอยู่ที่ป่านะทุกคนเลย พอดีมาทองมา แต่เมื่อวานนะมากก็ หากินยังทันได้ปะนะ เดี๋ยวออกไปหากินก่อน ตอนแรงๆนี่ก็ ตอนนี้สามโมงทุกคนเลยว่าสิไปไกลแน่ที่จริงหมูกะ แถวแคมบอนนี่ก็มีทุกคนเลย แต่ว่าคนต้องดูคนพอกะมันมีพอได้ตุยมัน เลยสิไปทางตัดขะแดงนำนี่ว่าสิการเลาะมา มันไก่ทุกคนเลย หน้าตะเวนก็ โอ้ แถวนี้มีแต่ป้ามันกระบกทั้งมัน เมื่อคืนนี้ก็พอหมูกินมากระบกก็อยู่นี่นะทุกคนเลย อยู่นี่คือคือนี่ มันเลยมีมีแต่ตุยมันนะ ไปไกลเนี่ยวันนี้นะ ก็เลยถือโคมไปนำ กาวาสิการเลาะมาทุกคนเลย เนี่ยกินกับแกงหน่อไม้ทุกคนเลย แกงหน่อไม้บ่มีใบยะนางน้ำใส่ติ้งๆ ใครถ้ามีปลาแดะมาตะบ้านนะ ก็เสิร์ฟผักชีแงะหน้าน้ำหอมหน่อยนึง ฮะตอนแรกมันนี่ก็หวังว่าคือสิหมานแล้วทุกคนเลย เพราะว่าไปพุ่นนะมันบ่มีคนต้องนะ ไปไกลนะ บัดแถวนี้คนมันต้องดูเลยมันมันจะรักนะสัตว์นะ กระปูทุกคนเลย เลาะโหยนี่ทุกคนเลย เลาะโหยนี่ไปเลย ความโหยนี่ไปพูดแล้วก็สิความอีโหยใหญ่อีก ตุ่มใหญ่ สามซอกตัวนี้ทุกคนเลย นี่ อันถือเหวนี่ยังเลย เสาเลยนี่นะ แม่พี่ตุ่ม เดี๋ยวเอาไปจอบมันกุกบกก่อนนะทุกคนเลย มันกินแล้วกุกบก โอ้มากินคือเก้าทุกคนเลย ครอตัวถือเหี่ยวต้นได้คนละโต ยังอยู่หมูทุกคนเลย นี่ ห้อยมันตุดเจ็บมันง่ายนี่นะ นี่มันโคบกินนะ ป้าตัว นี่ ตกปูจุมันกบกก ยังหลายอยู่เลยทุกคนเลย หมูนี่ แล้วทองยังเอาเหี้ยวมาเสิร์ฟอีกทุกคนเลย ไป เราไปหากินก่อน มารอบหน้าเอาเหี้ยวมาเสิร์ฟอีก เออ <laughs> บาดสีได้ง่ายๆนึงทุกคนเลยนะครับ มันแล่นลงมานี่นะคือคือนี่เลย ปะทองฟาดตุ่มเลย มาแล้วทุกคนเลย มาแล้ว อืม อืม ได้สิ กระเหาะนะ หนึ่งตัว จัดไป อ่ะเลาะไปอีกทุกคนเลยเลาะไปเช่นนี้มาเลย เลาะไปความโหยพุ่นละ ความเซ่พุ่นละ ไปเบื้องนั้นนะ พอดีเอ็น เมื่อยอดเลยทุกคนเลย จัดซะ กินแจ่วหลายคาบละ อันนี้ห้อยมันทุกคนเลย เข้าไปในหมู่เนี่ย เราสิไปลัดทางหน้าพุ่นนะ เลาะไปทางนี้นะ โอ้น้ำหลายเติบทุกคนเลยเดี๋ยวสิห้ามไปเบิ่งนะก่อน แต่มี ปลาหลายแต่ปีนี้ เดี๋ยวสิความขึ้นนี้แหละ ขึ้นไปทางถึง จะเลาะซัดขึ้นพูดเลยนะ อืมตัว หมุนมันบักโบกกในแคมโฮยนี่ทุกคนเลยแคมเซนะ มันมันเลาะลอง เดี๋ยวพอทองสิลองทางนี้ไป มันหากินไปตามนี่หมูนะ อืมตัว บ่ได้ว่าดังทุกคนเลย จะมันแตะมันตื่นนะ จอบไปจอบไป เดี๋ยวสิเลาะไปป่ามากระบกทุกคนมานี่ จะว่าดูเต็มมันเลยไปจากหมูนะ เห็นอยู่ห้อยมันนะ พี่เลือก็กินก็ น่าจะมีสัตว์ ยังกระเหาะทุกคนเลยมีกระเหาะก็เห็นกินแบบนี้ ห้อยมันทุกคน แต่ห้อยเก้าละ น่าจะ ดุด สาววานนี่เบิ่ง ไปเสียต้นบักบกพุ่นละ ต้องอยู่พุ่นละหมูนะ จุดเต็มๆนี่เธอก็ ห้อยกวางทุกคนเลยนี่ยังอยู่ได้กวาง เออ แถวนี้มีกวางทุกคน กวางตัวนึงแต่ไปแล้วนี่ค่อย ค่อยเห็นห้อยมันนะ ยังยั่งอยู่กวางนะ ห้อยยาวๆคล้ายๆคือห้อยโง่แต่ห้อยกวางนะ เอาคือห้อยต้นมักบกไปทุกคนโอ้แถวต้นนายละห้อยหมูไปลายแถวหลัง สมอยทุกคน บ่พบอย่างนะต้นบกบกเห็นแต่กระหอก ป้าตัวทุกคน มาไกลสักนิดนะ เอาคำมันนะทุกคนเลย ไปไปเลย เลาะจอบซ้ำคำแล้วก็ การเลย เอาทุกคน มืดแล้วตอนนี้นะ ไกลขนาดทุกคนเลย เรื่องเลย จะเมยยาง มีพบหมูนะเห็นแต่ห้อย ยาบห้อยมันเสือ ใคร หาเรื่องเลาะเมื่อกัน หาการหาเรื่อง ได้แต่เหาะตัวนึงนะมันนี่ เราก็บอลกันทุกคนเลย ลมฝนมาละ โคตรเลย เห็นเลย
มันคอยนี่
โอ้ยฟานต้นเลยฟานเจ๊ตัวมันกะ ชิกะแห้งเลย
เกือบได้หามไหมนะขอโทษเลย
มาแวนี่ทุกคนเลย นึกตึกน้องเสียเบิ่งเสีย พอเดียวการนกคอ
Vô nhiềuกินละ
ดีผ้าเฮาก็มีเห็นสิดอกนกคอมันกะ
อันนี้โอ้ยได้ตัวนี้ก็คือท้องเนาะ
<laughs> เอา มามาอ้ออ้ออ้อ
นะยี่ทุกรถเต็มหูเต็มตาเลยนะ
เอา มาหอดที่พักทุกคนเลย
ยามเจอนะโลด
พอดีได้แต่ก็เหาะตัวนึงแล้วก็พอเดี๋ยวการนกคอหันได้ตัวนึง มื้อนี้เมนูอาหารแซ่บแล้วมื้อนี้ย่าอะไรกินแกงหน่อไม้เนาะ
อย่าว่าทองว่ามันโดนพักนะ
อ่า ฮะ
มันโดนพักนะ
ย่างแล้ว
เออ
เออ บ่
เออ
หมูตีนคาดนะมันมาหั่นบ่
กระแดงนะ อืม เอาออกมาแต่ทำที่นี่นะ
มาอีกแล้วเนาะ หมูใหญ่นี่นะ
อืม
โอ้ยไปสีกุ้งไม้ย่างนี่กว่า
บกบกเลย
กระแดงมันเด้
เป็นนะ
คือแรง แรงว่าหมูมันเด้
โอ้พอจะได้ก็เหาะตัวนึงก็รอดตาย
มีเป็นมัน
มีได้นอนแต่คืนนี้มันไป
มีเป็นมากระบอกนะ
ปงลงปงลงพี่พี่
สองก๊ก
ไปพระภู
สองก๊ก
โลกเหาะอยู่
สองก๊กอีกไปจะก๊กกันนะ
โอ้ยให้เพื่อต้มทำไมเสียนี่
อยู่ โดนะ มันมีเบอร์นะ
ล้างเอาบ่
ว่าเห็นหมูไรนี่ยามใจคักขนาดนอนรับอยู่บ่แมลงนี่
ไป นั่นไม่แล้วไป
ไปแข้งแก่วีไปละ กลับบ้านมามือนะ
ยังบ่จักว่าสองคืนหนึ่งทันใดไปซ้ำ
โอ้โหคอไอ้นี่
ขอสองตัวหนึ่งก็ต้องขอตัวหนึ่งอยู่ละ
เห็นหมูก็ไม่ได้เลยใช่ มันตั้งไม่ครับเลยเมื่อเอาเฮวมาขึ้นมาไม่
ถึงท่าพี่ได้บ่เคยมีเงินเติมน้ำมัน <laughs> โยมาว่านชนเมื่อละมืออื่น เอาเงินมาจะเติมน้ำมัน
ได้
อยู่
อยู่สามคืนเมื่อ
เพื่อมีห้างกับมีคือดีทุกคือดีกันแล้ว
เจ๊มีเงินกับหมูเราดึงคนแห้งนะ
มึงคือว่ามีมุง
จี้แล้วทุกคนลกคนถอนคนเรียบร้อยให้ฟานต้นจัดการลาบ เอาหน้ากินมานี่นะลาบนกคอนะ โอ้หากเห็นน้ำอาหารมานี่นะเฮ้ย
เออ
เมื่อกินแกงทำไมเมื่อกินตำหุ่งล่ะ อืม
เกือบในหามท้องเอ้ย
เริ่มเห็ดกระคัก
จักเป็นน้ำขังไก่มัน
จะฟาดทิมจะไปเลยหยะสากแล้วกระดอน
แค่แบบที่ได้แพงรูปกับรูปเราเนาะ
บัดนั่นก็ถือเหาะดง บัดเห็นโนแล้วกลางวิติด
กลางช่องวาดแทบแทบหมูก็ยังยืนตุกโลอยู่
มันพอเอา หาบอกไม่มาแล้วสมันล่ะ
เจ็ดอย่างแปดอย่างเท่านั้น
อ่ะ เดี๋ยวมีแต่รอท่ากิน เมนูนะ ลาบนกข้อทุกคนเลย อ้าวต่อไปไม่ได้มดมือมดเว้น มดคืนใช่ไหมมดคืนพักว่างสองชั่วโมงนี่ละแต่วันนี่ ป่านนั้นยังไม่ได้เหรอคนเลยไม่นี่ฟาดสิก็เหาะได้กินเฉย
โอ้โหกะ ทีครึ่งนะ อืม ใช่ปะ
เดี๋ยวกินข้าวกินน้ำก่อนวันนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เรามีไปกินเมื่อป่นปลานี่กิน
แนวกินมื้อนี้ก็แซ่บอยู่ได้ ลาบนกข้อแล้วก็ปิ้งปลา
ป่นปลาจะน้ำไม่ลาย กิน
อืม มีแห้งยางแล้ววันนี้
มาเด้อมาเด้อ
<laughs> ผ่านต้น เห็นเนี่ยเลย
กลางไกลอยู่
ยังละไปอีบ่เลยนะ
ยังไม่จักกินข้าวอิ่มยังไม่ยัก
อื ม
ไปก็จะแจ้งไป
ปิ้งป่าน อืม อืมผม
คือไปก้ามเนี่ยก็พอเห็นเลย อืม
ล่มพ้นมาตัวไปเมื่อที่แล้ว
ไม่เพราะหมูกินน้ำหมูไง
มาเขาก็มีประชุมเนี่ย
อ
เขาปตโมนะ
มีแล้ว
ืม
มีแล้วจักมาเยอะ
มาไว้อะ
นี่ไง เขาเมื่อนะจนนะ
เมื่อคือมีรถมือเนาะ
อืม
เมื่อนะ เดี๋ยว
ก็เวียนให้รถนะ
รถเขาจินดีครับหมอไม่นะ
เอาเมื่อนะจน
ยังว่าลำบายโมงนั่นกะมีเห็นนะรถเขาลำลำ
พอกินเลยนกคอเนาะ ต้มน้ำไม้คือมีมากินครับ บ่
อืม
ต้มน้ำเราพดทำ
เออ
หากันเลย
เขาที่แต่บิเดดอ่าเดียวขึ้นมา
เจอมันอยู่พี่ กระต้องกระต้องกระต้องโหยุกยอง เจอมันนะ เอาเลิศ มือมันอยู่บ้านอยู่
อันนักอันนั้นนักนักกว่า
อืม อืม
มันละคือจุดเป๊ะปะให้พระอะไรแบบนี้
โอ้ยจนนั้นได้หมูมาแห้งไปแล้ว
พอเข้าห้องมันขึ้นแล้วเขาได้มูเลยว่ะ
วิดีโอของแม่เดี๋ยวเนาะ
เอาเลยอ่ะ
เนาะ มาวันนี้ว่า
ฮะแล้วหมูบกบกมัน
เออ มันกาแฟกินแล้วก่อนนะ
มันยิ่งช้อยนะว่าวันนี้ ออมช้อยเนี่ยบอกว่าออมช้อยอ่ะ
อืมอะไรแล้วตัวนึง แห้งไหว
ไปเที่ยวอีกแล้วผมเป็นไง ทางมันนี่มาเที่ยวอีก
โอ้ย
โบกมันเห็นรถไฟก็เป็นตัวของโบกกินกองเลย
เอาโอเคให้พี่น้องกินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยนะ ว่าสีไปก้านกับไหวแล้วพักผ่อนก่อน นอนเอาแห้งก่อนนะ จากชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมง
ตอน ว่า
แล้วจึงออกไปหาการกับตอน
เดี๋ยวดานเตอร์ดานเตอร์นั่นก็จิตให้หมูความห้อยสองโต
สีแจ้งพอเราทุกคนเลย พอดีไปไม่นี่ไกลดีไปกับเมยจนเมยจนมึนนะ
เตอร์ดานกระโตนนั่นนะ
เดี๋ยวพักผ่อนก่อนเดี๋ยวอีกใดก็คลิปวิดีโอนี้ก็สิได้
วง
มันท้ายมือ
ปิดไว้ซ้ำนี้ก่อนขอบมกขอบใจหลายเอาคลิปหน้าพบกันใหม่พ่อพี่น้อง
ขามือ
ขามือมันเจอ